สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน เป็นยังไงบ้างคะ เหงาไหมคะ คุณครูก็คิดถึงนักเรียน และคุณครูเชื่อว่านักเรียนก็คิดถึงคุณครูเหมือนกัน แต่ด้วยความจำเป็นของบางพื้นที่เนาะที่ไม่สะดวกในการเดินทางมาโรงเรียนนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เรียนออนไลน์กับคุณครูนะคะอ่าเด็กๆคะตอนนี้นะคะ เพื่อนๆในห้องนะคะ ก็เรียนอยู่กับคุณครูประจำชั้นนะคะ ซึ่ง ซึ่งในห้องเรียนหนึ่งห้องนะคะ จะมีคุณครูดูแลนักเรียนนะคะ อย่างน้อยสองคนนะคะ อย่างน้อยสองคนนะคะ ทีนี้เนี่ยนักเรียนขาถ้านักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะสอนนักเรียนแล้วก็ตอนที่สอบนะคะ เดี๋ยวจะคุณครูจะส่งข้อสอบที่สอบเพื่อนๆที่ห้องนะคะ แล้วก็ส่งข้อสอบไปให้นักเรียนที่เรียนทางบ้าน เวลาเก็บคะแนนเนี่ยจะได้เก็บเหมือนกัน แต่วันนี้ให้ฟังดีๆนะคะ ภาษาไทยของเราเนี่ยเป็นภาษาที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่านะคะ เป็นยังไง เป็นภาษาที่มีคำเนี่ยมากมายนะคะ มีคำมากมายนะคะ นักเรียนฟังดีๆนะ คำหนึ่งคำนะคะ คำหนึ่งคำที่มีความหมายเนี่ย บางครั้งนะคะ จะมีเสียงพยางค์หนึ่งพยางค์หรือสองพยางค์ก็ได้นะคะ เช่นคำว่าอะไรนะคะ เช่นคำว่าอะไร เช่นคำว่ารักนะ รักนะคะ ลิ้นหันนะคะ รักตัวนี้นะคะ ลิ้นหันแบบนี้นะคะ เป็นรักแบบไหนคะ รักแบบจับต้องได้ไหมคะ รักแบบจับต้องไม่ได้นะคะ เพราะมันคือความรักนะคะ แต่รักอีกอย่างหนึ่งนะคะ รักตัวนี้ลิ้นไม่หันนะคะ รักลอลิงนะคะ รักตัวนี้แปลว่าลักขโมย ลักแล้วหยิบเอาไปเลยโดยไม่บอกเจ้าของรักแบบนี้ลักผิดนะคะ ลักผิดนะคะ ห้ามทำเด็ดขาด จะเห็นว่าทั้งรักและลักเนี่ยเป็นคำที่มีหนึ่งพยางค์นะคะ ความหมายนะคะ เป็นหนึ่งพยางค์ที่มีความหมาย ทีนี้เนี่ยถ้าคุณครูบอกว่า คุณครูพูดว่า ครูพูดคำคำหนึ่งที่แบบว่าตะเกียบ ตะเกียบ นักเรียนฟังดีๆนะ ตะเกียบ ตะเกียบนะคะ เราพูดถึงอะไรคะ สิ่งที่เราใช้ในการรับประทานอาหาร เป็นไม้ยาวๆสองอันนะคะ ใช้คีบบะหมี่แล้วก็รับประทานใช่ไหมนะคะ ตะเกียบนะคะ มีกี่พยางค์ มีกี่พยางค์ในคำนี้นะคะ มีกี่พยางค์ มีสองพยางค์ พยางค์แรกคือคำว่าตะ พยางค์ที่สองคือคำว่าเกียบ ตะเกียบนะคะ อ่า จะเห็นว่าถ้ามีตะมาตัวเดียวเนี่ยมีความหมายไหมคะ พยางค์ตะตัวเดียวมีความหมายไหม ไม่มีนะคะ เกียบตัวเดียวก็ไม่มีความหมาย แต่ถ้าเมื่อสองพยางค์มารวมกันเป็นตะเกียบก็หมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหาร นักเรียนคะแล้วภาษาไทยของเรานะคะ คำบางคำที่เราพูดนะคะ บางครั้งความหมายจะไม่เหมือนกัน นักเรียนเวลาเรียนรู้คำ นักเรียนต้องเรียนรู้ความหมายของคำด้วยนะคะ ดูได้ยังไงว่าความหมายจะเป็นอย่างไร เราก็ต้องดูสถานการณ์นะคะ เช่นคำว่า กล้วย กรวยกอลออัวยอกรวย กรวยไม่โทกรวย กรวยคำนี้นะคะ ถ้าบอกว่าโอ๊ยวันนี้หิวข้าวจังเลย คุณครูมีกล้วยสักลูกไหมคะ ขอกินหน่อย กล้วยตัวนี้หมายถึงอะไรคะ กล้วยที่เป็นกล้วยที่เรารับประทานได้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แปลว่าของกินเนาะ แต่ถ้าคุณครูพูดว่า โอ๊ย วันนี้ข้อสอบที่ครูพิมพ์ให้นะ อื้อหือ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลย กล้วยกล้วย ข้อสอบครูพิมพ์ออกอะกล้วยกล้วยมาก แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไร กล้วยสถานการณ์นี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่า ง่ายมากนะคะ ง่ายมาก มันง่ายมาก อ่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ นักเรียนรู้จักหมูไหมคะ หมูที่มันร้อง นะ หมูแบบนี้นะคะ เป็นหมูที่เป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ หมูที่เป็นสัตว์เลี้ยง สถานการณ์คุณครูจะเล่าว่าที่บ้านของคุณครูนะคะ เนี่ยข้างบ้านน่ะเขาเลี้ยงหมูไว้สี่ห้าตัว เขาเลี้ยงหมูไว้สี่ห้าตัว หมูตัวนี้นะคะที่คุณครูพูดหมู หมูคำนี้นะคะ ซึ่งเป็นคำที่มีหนึ่งพยางค์นี้นะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหมูที่เป็นสัตว์เลี้ยง แต่ถ้าเป็น คำนี้ล่ะคะ ถ้าบอกว่า เนี่ย โอ้โห งานที่ที่แม่ให้ทำนะ หมูหมู ไม่ต้องพูดถึงหมูหมูคืออะไร ง่ายมากนะคะ ง่ายเหมือนกัน เหมือนกับคำว่ากล้วยนะคะ หมูกระจอกแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เนี่ยนักเรียนเรียนภาษาไทย นักเรียนต้องรู้จักความหมายของคำนะคะ และนักเรียนต้องแยกให้ออกว่าอันไหนคือพยางค์นะคะ พยางค์เนี่ยมันจะพยางค์ ฟังดีๆนะ พยางค์เนี่ยเป็น เป็นยังไง เป็นยังไงคะ เป็นอาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ แต่คำเนี่ยจะมีพยางค์หนึ่งพยางค์ที่มีความหมายหรือเป็นพยางค์หนึ่งพยางค์ที่ไม่มีความหมายก็ได้นะคะ มารวมกันเป็นคำใหม่ เช่นพยางค์ที่คุณครูบอกว่าตะ ตะอย่างเดียวมีความหมายไหมคะ ไม่มี พยางค์นี้ไม่มีความหมายนะคะ เกียบตัวเดียวก็ไม่มีความหมาย แต่ถ้าสองพยางค์นี้มารวมกันนะคะ ก็เป็นคำที่มีความหมายที่แปลว่าอุปกรณ์ ทีนี้เนี่ย คุณครูนะคะ จะให้นักเรียนนะคะได้เล่นเกม วันนี้สบายๆสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ ในวันพุธนี้สบายๆเนาะ คุณครูจะให้นักเรียนเล่นเกมนะคะ แล้วนักเรียนก็ตอบคำถามขณะที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอไปด้วยนะคะ ตกลงไหมคะ ตกลงเนาะ แล้วเดี๋ยวคุณครูนะคะ ถ้ามีวันไหนมีสอบจะเก็บคะแนนเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะ ส่งไปให้นะคะในไลน์ห้องนะคะ ซึ่งเชื่อว่านักเรียนบางส่วนที่ไม่ได้เรียนออนไลน์ก็อยากทำข้อสอบเหมือนเพื่อนๆเนาะนะคะ ทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย แต่คุณครูยังไม่เห็นนะคะ คัดไทยของนักเรียนนะคะ บางคนเลยนะคะ ส่งมาไม่กี่คนเอง คุณครูให้คะแนนไม่ถูกเลยเนี่ย ไม่รู้จะเอาคะแนนที่ไหนมาให้คะแนนในส่วนของคะแนนคัดไทยเนาะ แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี้นะคะ คุณครูให้งานไปห้าข้อ ให้ทำลงในสมุด ก็มีบางส่วนที่ส่งมาแต่ส่วนมากยังไม่ส่งมานะคะ ให้นักเรียนนะคะ ติดตามทำงานส่งด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูจะได้กรอกคะแนนให้นะคะสำหรับการเรียนการสอนของเราวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ จะเรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ คุณครูอยู่โรงเรียนกับเพื่อนๆนะคะ ก็คิดถึงและเป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับพี่วีแล้วก็ช่อง V Game Kids นะครับ วันนี้พี่วีจะมาทายคำจากภาพกับน้องๆทุกคนนะครับ โดยทายคำสองคำหรือว่าสองพยางค์จากสองภาพเท่านั้นนะครับ มีด้วยกันสิบข้อน้องๆพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผม นี่คือคำว่าอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับ เฉลยก็คือคำว่ามือกาวนะครับ ซึ่งแปลว่าขี้ขโมยหรือว่าคนที่ชอบล้วงกระเป๋าคนอื่นนะครับ ข้อที่สองนี่คือคำว่าอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับ เฉลยก็คือถูกปาก ข้อที่สามหมดเวลานะครับ เฉลยก็คือคำว่าพยางค์ คือส่วนของคำที่เราเปล่งออกมาครั้งหนึ่งๆนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่เฉลยนะครับผมคำตอบก็คือรังวัด ข้อที่ห้าหมดเวลานะครับ คำตอบก็คือเครื่องรางนะครับผม เป็นของที่เรานับถือว่าป้องกันอันตราย ข้อที่หกหมดเวลานะครับ เฉลยก็คือใจแตก ข้อที่เจ็ด เฉลยข้อที่เจ็ดนะครับคำตอบก็คือจรรยาซึ่งแปลว่าความประพฤติ ข้อที่แปด หมดเวลานะครับคำตอบก็คือพันแสงซึ่งแปลว่าดวงอาทิตย์ ข้อที่เก้านะครับ หมดเวลานะครับคำตอบก็คือขี้ม้านะครับขี้ม้านี้ไม่ใช่อุจจาระของม้าอย่างเดียวนะครับยังมีความหมายว่าสีกากีแกมเขียวหรือว่าที่เราเรียกกันว่าสีขี้ม้านั่นเองนะครับ ข้อที่สิบ หมดเวลานะครับคำตอบก็คือลิ้นไก่ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับสิบข้อของการทายคำจากภาพสองภาพสองคำแล้วก็สองพยางค์นะครับไม่ยากเลยมาดูข้อการบ้านแล้วก็ฝากให้น้องๆได้